สวัสดีจ้าพี่น้อง ห่างหายไปโดนเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้นุ้ยพามาเบิ่งนาตรงที่น้ำมันท่วมจ้า นี่ น้ำลดจ้า นี่ ก็เลยพากันเอาอีเลาะมาใส่จ้า นี่ ดาวอีเลาะใหม่ เจิมอีเลาะใหม่ <laughs> นี่เห็นว่าเพิ่นพากันใส่แล้วได้ปลาจ้า นุ้ยเลยสั่งมาค่ะ นี่น้ำกำลังไหลออกเนาะ เฮาเป่งน้ำออกไปเนาะ เพื่อมีความหวังจ้า ว่ามันสิบกลง แล้วก็สิได้เอาไอ้รถมาเกี่ยวจ้า ถึงสิบ่ได้เต็มร้อยเนาะจ้าพี่น้อง แต่ก็ยังดีที่ว่ายังมีเห็นฮวงอยู่เนาะ บางที่บางหม่องเขาเจ้านี่คือท่วมบ่เห็นฮอดฮวงเลยจ้า อันนี้ไคแน่น้ำมันลดลงไวจ้า นี่ลดลง ข้าวก็ล้มนำจ้า นี่ นุ้ยใส่ไว้หม่องนี้อันหนึ่งจ้า อยู่ทางนั้นอีกอันหนึ่งจ้า ไปลุ้นกันจ้าว่ามื้ออื่นเนาะ นุ้ยสิมายาม ว่านุ้ยสิหมานบ่จ้า นี่ใส่ตงไว้พร้อมจ้า อีกนาฝั่งหนึ่งจ้า ไปเบิ่งกันจ้า นี่จ้า หม่องหนึ่งนุ้ยใส่ไว้ โอ้ย อยู่ในพุ้นจ้า <laughs> ไปลุ้นกันจ้า มื้ออื่นเนาะ เดี๋ยวนุ้ยพามายาม ว่าสิหมานบ่ สิได้ปลาหรือได้อีกะปูบ่เนาะจ้าเนาะ เจอกันมื้ออื่นเช้าจ้า นี่จ้า เช้าแล้วจ้าพี่น้อง นี่มาแต่กรีดยาง นี่สิมายามตงเนาะ ไปลุ้นกันจ้า ว่าสิหมานบ่เนาะ ไปจ้า ลุ้นกันต่อจ้า มาลุ้น มาลุ้นกัน ว่าจะหมานบ่ อู้ย มีแต่บักหอยจ้า มีแต่บักหอยเชอรี่ <laughs> นี่จ้า ตงอันแรกเฮา ได้ปลาเข็งสองโตจ้า อีกะปูโตหนึ่ง <laughs> ปลาขี้เดิดโตหนึ่งจ้า มีแต่บักหอยจ้าพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งอีกอันเนาะ นี่จ้า อีกอัน น้ำมันขาดนาแล้วเนาะ ก็เลยมาใส่จ้า ยามกันจ้า <laughs> มีแต่บักหอยจ้า อันนี้ แต่ได้ปลาลดจ้า ได้ปลาลดโตหนึ่งอยู่ โตงามเติบ นี่ พอไปปิ้งกินกับตำบักหุ่งจ้าพี่น้อง ไปจ้า นี่ นุ้ยสิพามายามตัวนี้ อีเลาะเฮา <laughs> มันเป็นอีกะปูไต่ขึ้นจ้า แล้วก็มีเป็นปลาแบบปลาเข็งน้อย ปลาขี้เดิดเนาะ นี่พี่น้อง บักหอย ไปจ้า ไปลุ้นกันว่าสิหมานบ่ พี่น้อง นุ้ยดีใจว่าซั่น นุ้ยนึกว่านุ้ยได้กบ <laughs> นึกว่าได้กบ โอ้ย ดีใจว่าซั่น โอ้ย ออกมาลูก ออกมา เอาออกมาก่อน <laughs> นี่จ้า นี่กำลังสิเทเนาะ บักหอยหลายหลายจ้าพี่น้อง <laughs> เสียงบักหอย โอ้ ปลาขี้เดิดน้อย โอ้ย ปลาค่อ ปลาค่อ เห็นปลาค่อตัวหนึ่งอยู่จ้า จ๊ะเอ๋ อ่าฮะ ได้ปลาค่อกับกบ <laughs> ขี้ตมปาดจ้าพี่น้อง อึด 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 ไปลูกไป ไปจ้า ปลาขี้เดิดน้อยจ้า กับอีกะปูจ้า โอ้ย บักหอยพี่น้อง บักหอยเชอรี่จ้านี่ หลายคัก นี่ว่านี่สิเปลี่ยนเป็นจากไอ้อีเลาะเป็นตงละจ้ะ เดี๋ยวสิพางตรงหั้นลง นี่ขอเก็บปลาก่อนเนาะ ไปจ้า เก็บก่อนแป๊บหนึ่งจ้า เก็บแล้วละจ้าพี่น้อง มีแต่บักหอยเชอรี่จ้า หลายแฮงจ้า นี่ผลงานเฮา นี่ ได้ปลาค่อตัวหนึ่ง ปลาหลดตัวหนึ่งจ้า แล้วก็ส่วนนั้นก็สิเป็นปลาเข็งกับปลาขี้เดิด แล้วอีกะปูเนาะ หมานอยู่เด้จ้ามื้อนี้ <laughs> ส่ำนี้ก็ถือว่าหมานอยู่จ้า พอได้อยู่ได้กินอยู่เนาะ ในกรีดยางแล้วจ้า นี่ก็เลยพามายามใส่ไว้มื้อวานเนาะ แล้วก็มายามตงเบิ่ง นี่เปลี่ยนจากใส่ทางนั้นเนาะ อันนี้อันเก่านี่ใส่อีเลาะไว้เนาะจ้า บาดนี้ <coughs> นี่ก็เลยมาเปลี่ยน ว่าน้ำมันอันนี้ เฮาอยากให้น้ำมันไหลออกจากไฮ่นาเฮาไวๆ เนาะ ก็เลยเอาออก เอาตงมาใส่แทนจ้ะ นี่ รอบหน้าสิได้มายามตงกันอีกจ้า จ้า คลิปนี้มันก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะจ้า นี่พามาหาอยู่หากินใส่ตงนำไฮ่นำนาเนาะจ้าเนาะ แถวนี้มันก็เป็นน้ำท่วมจ้า มันก็ลงมาแหน่แล้ว ข้าวก็ล้มจ้า สิได้เกี่ยวอยู่เนาะจ้าปีนี้ แต่ก็สิบ่ได้เต็มหลายปานใด นี่ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เนาะจ้า ไปจ้า กลับบ้านกันจ้า นี่ก็จะเอาข้าวขึ้นเล้าคือกันมื้อนี้ ว่าสิกลับจ้าพี่น้อง นี่เลยมาเห็นบักค้อเนาะ นี่ บักค้อจ้า ขึ้นเอาบักค้อเนาะ เดี๋ยวสิเอาบักค้อนี่ไปให้พี่น้องกินจ้า มื้อนี้สิเอาข้าวขึ้นเล้าจ้า พอดีเลย ไปขึ้นบักค้อกันจ้าพี่น้อง นี่จ้า โอ้ย ระวังหัวกันเด้อ ค้ออยู่หัวนานี่พอดีจ้ะนี่ <laughs> สุกกำลังกินเลยจ้านี่ สิเฮ็ดลงนี่เนาะ นี่ หลายคนถามอยู่จ้า เพิ่นว่าบักค้ออยู่นามีบ่ เพิ่นมาถามซื้อ หว่างวานนี่เลยเห็นแม่เพิ่นเอาไปให้กินเนาะ โอ้ย แซ่บจ้าพี่น้อง เปรี้ยว ออกหวานแหน่จักหน่อย แต่ว่าเปรี้ยวสิหลายจ้า มันสุกแล้วจ้านี่ มื้อนี้สิลองแกะให้เบิ่งเนาะ โอ้ย เล็บนี่ก็ดำดำ อย่าเบิ่งเล็บนี่เด้อ มันดำ <laughs> ว้าย ไปจ้า นี่ขอเวลาเก็บก่อนเนาะ กินนำบ่ <laughs> นี่จ้าพี่น้อง โอ้ย เบิ่ง คือจั่งบักลำไยเนาะจ้านี่ ดกคักจ้า ป๊าด ข้างเทิงก็ยังอยู่เด้จ้า ตอนนี้ฟ้าวเนาะ ไปจ้า เก็บกันจ้า นี่จ้า <laughs> บักค้อเฮา <laughs> ปลาอยู่ข้างล่างเนาะจ้าเนาะ นี่บ่มีแนวใส่ นี่ อุ้ย ปานว่าบักลำไยจ้า <laughs> บักค้อกะได้ ปลากะได้อยู่จ้า หมานจ้า ว่าแต่ออกจากบ้านเนาะ กะได้แนวไปอยู่ไปกินอยู่บ้านเฮาจ้า ไปจ้า นุ้ยสิพาไปกู้ข้าว <laughs> เอาข้าวขึ้นเล้าจ้าพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้จ้า ไปจ้า